สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและยุทโธปกรณ์ล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีสมรรถนะสูงและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรัสเซีย นั่นก็คือ R-77 ซึ่งในเวอร์ชั่นปี 2025 ได้มีการปรับปรุงและอัปเกรดเทคโนโลยีในหลายด้านให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์สงครามในอนาคตอย่างเต็มรูปแบบ ขีปนาวุธ R-77 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะปานกลาง โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing และมีครีบท้ายแบบตารางซึ่งช่วยให้มีความคล่องตัวสูงและควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำ สำหรับในเวอร์ชั่น 2025 นี้ได้มีการเพิ่มระยะยิงให้ไกลขึ้นกว่าเดิม โดยสามารถทำการโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 110 กิโลเมตร และยังมีระบบป้องกันสัญญาณรบกวนขั้นสูงทำให้สามารถเจาะระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าขีปนาวุธ R-77 จะไม่ได้มีการกำหนดราคาจำหน่ายสู่สาธารณะ แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณสมบัติที่ได้รับ การติดตั้งนั้นรองรับเครื่องบินขับไล่หลากหลายประเภทของรัสเซียเช่น Su-27 MiG-29 Su-35 และแม้กระทั่งเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่อย่าง Su-57 ซึ่งระบบเชื่อมต่อและควบคุมระหว่างขีปนาวุธและเครื่องบินก็ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ด้านการ